ยุ้ยญาติเยอะ เผยคำพูดหลังดูโน้สอุดม ท่ามกลางกระแสดราม่าสนั่นจากผลพวงเดี่ยว สิบสาม ของโน้สอุดม มีประเด็นที่พาดพิงถึงการทำงานของลุงตู่ จนกลายเป็นดราม่าบานปลายไปทุกหย่อมหญ้า ของฝ่ายที่ไม่พอใจ โต้เถียงกันขยายวงกว้างออกไปอีกมากมาย ล่าสุดยุ้ยญาติเยอะออกมาโพสต์ข้อความถึงโน้สอุดมด้วยว่า เพิ่งดูพี่โน้ตจบ คือ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ติดตามงานพี่มาตลอดทุกงาน ทุกงานจริงๆ กราบใจพี่โน้ตจากใจโอ้ยแม่ของยุ้ยหัวเราะแบบไม่ค่อยได้ยินมานานแปดปีแล้วค่ะพี่มาทีเดียวต่ออายุคนไทยได้ทั้งประเทศยังยืนยันว่าที่รู้สึกที่คิดคือมันปกติไม่ใช่อคติคนอื่นๆที่ไม่เหมือนกันช่างมันไปเลยค่ะมีอิทธิพลทางความคิดมาตลอดย้อนกลับไปโน้สอุดมเจอดราม่าระอุเดี่ยวสิบสามจนร้อนโซเชียลติดแฮชแท็กเดี่ยวสิบสามในทวิตเตอร์หลังจากที่เดี่ยวไมโครโฟนครั้งที่สิบสามถูกเผยแพร่ออกไปยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้โน้สอุดมด้วยนะคะ